ครับผม มาเบิ่งหมู เช็คอาการหมูครับผม เอ่อ เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ย ฝนตกหนักครับ ฝนตกแรง มาเบิ่งอาการหมูครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้านะครับ ตอนนี้กำลังเช้าอยู่ มี มี มีหมูอยู่ แม่หนึ่ง แม่สาวนี่แหละครับ ให้อาหารบ่ยอมลุกขึ้นมากินอาหารเนาะ ก็เลยแปลกๆ ปกติมันก็สิกิน เราก็สิมาเช็กว่ามันบ่สบายหรือเปล่าหรือจั่งใดครับ เช็กเบื้องต้นนี่ก็คือไปจับเบิ่งใบหูเพิ่นครับ ใบหูเพิ่นเย็นบ่ อุ่นบ่ ถ้าอุ่นนี่ยังบ่ บ่ได้เป็นไข้ครับ อันนี้อุ่นครับ ถ้าใบหูปลายใบหูเนี่ยมัน มันเย็นเนี่ย แสดงว่าเพิ่นบ่สบายแล้ว เพิ่นไข้แล้ว จับเบิ่ง ตัวนี้ใบหูอุ่นอยู่ครับนี่ เบิ่งแม่ต่อไป แต่ว่าแม่นี่ก็ลุกขึ้นกินข้าวปกติ อันนี้ก็ใบหูอุ่นอยู่ครับ อันนี้สิมักนอนจักหน่อย แม่นี่สิมักนอนแต่ใดนะครับ คืออยู่ไกลแท้เนาะบัดนี้ เช็คเบื้องต้นครับ จับเบิ่งใบหู ใบหูอันนี้เย็นครับนี่ เย็น แสดงว่าเพิ่นไข้ครับ ใบหูเย็น อันนี้ก็ใบหูเย็นครับ แม่นี่ครับนี่ที่บ่ลุก ที่บ่ยอมลุกกินอาหารคือเขา ใบหูเย็นแม่งแห้งครับ เดี๋ยวผมจะไป แม่นี่ อันนี้อุ่นปกติครับ อุ่น เดี๋ยวผมจะเมียนขี้นำครับ นี่ฮะ ยามเพิ่นขี้ผมก็ต้องฟ้าวกวาดออกมา เพื่อหยังครับ เพื่อเขาสิบ่ทับเนาะ มันทับมันก็สิสกปรก ได้ทั้งเมียนขี้ ขี้หลายครับ แม่ใหญ่ เดี๋ยวเช็คเบิ่งใบหู ใบหูยังอุ่น โอเค เดี๋ยวไปเตรียมยามาฉีดหมูครับ ยาที่ใส่นะครับ ผมจะใส่ไอ้ตัวนี้ฮะ อานาล อานาจิน ห้าร้อยครับ ครับ เดี๋ยวผมขอล้างสลิงก่อนครับ ใส่แอลกอฮอล์ล้าง นะครับ เอ่อ แม่หมูตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณร้อยโลครับ ร้อยสิบ ร้อยโล ผมจะใส่ประมาณห้าซีซีครับ แล้วก็หมูแม่หมูซุมนี้จะ จะฉีดยายากจักหน่อย ผมก็มีอันนี้ฮะ มีสายยาง สายเข็มเชื่อมต่อเข็ม มันก็สิเฮ็ดให้เราเฮ็ดฉีดยาง่ายขึ้น สำหรับผู้ใดอยาก อยากซื้อนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ มีแหล่งขายให้อยู่ครับ เดี๋ยวจะฉีดให้เบิ่งครับ เอ่อ มือกล้องบ่มีมือกล้องถือครับ ผมต้องวางกล้องจั่งซี้ อาจจะมองบ่ชัดจักหน่อยเนาะตัวใดสิฉีดยายากสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เราต้องมีตัวช่วย ก็คือสายยางนี่แหละฮะ มันคือไกลใช่ แม่นี่ฉีดยายากครับ ฉีดยายากอีหลี มันหูเลย <coughs> เข้าใกล้บ่ได้ นี่ครับ คุมหน้าคุมตากันเรียบร้อย โอ้ย สิฉีดยาให้เด้อ จะได้เซาเรียบร้อยครับ จังว่าล่ะครับ มันฉีดยายากแม่นี่ เดี๋ยวไปแม่ต่อไปฮะ ต่อครับผม อีกแม่หนึ่งฉีดยาให้เด้อ จะได้หายเร็วๆนี่ครับ เขาฉีด เขาดิ้นเขาก็เอาออกบ่ได้ครับ ฉีดเสร็จเขาก็ดึงออกจั่งซี้ โอเคครับ เบิ่งแม่ต่อไปฮะ โอ้ อีกเรื่องหนึ่งครับผม เราฉีดยาลักษณะนี้ เราต้องไล่อากาศออกให้ดีๆครับ บ่ให้อากาศมันเข้าไปข้างใน เราต้องบีบไล่อากาศในสายออกให้เบิด เป็นบางแม่ครับที่จะฉีดยาก บางหมูมันเจ็บง่ายมันตกใจ เราก็ต้องมานวดมาเล่นให้เขาคุ้นเคยครับ เขาจั่งบ่ตกใจง่าย อ่ะอ่ะนอนนอนสินอนสิลุก แม่นี่จะ บ่ยากปานใดครับแม่นี่ เพิ่นนิ่งๆอยู่ ฉีดเสร็จเฮามันมันดิ้นได้ ครับ ถึงจะดิ้นมันก็บ่ บ่หลุดเนาะแน่นแน่นแน่นครับ แน่นแรง พอฉีดเสร็จเราก็ดึงออก ก็ดึงออกเรียบร้อยครับ ตอนนี้ฉีดครบ สามแม่แล้วเนาะ โอเคฮะ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ครับมีคลิปเบื้องต้น เอ่อก็คือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าฝนตกลงจั่งซี้เราก็มาเช็กหมูเบิ่งเลยว่า มันสิไข้บ่มัน เป็นจั่งใด เบื้องต้นเราก็เช็กเบิ่งใบหูครับใบหูเย็นบ่ มันใบหูเย็นนี่ก็แสดงว่าแม่นแล้วแม่นไข้แล้ว เราต้องฟ้าวรักษาครับ สิบ่ปล่อยไว้นาน โอเคครับผมคันมักคลิปนี้หรือ เอ่ออีกเรื่องนึงครับขอขายของหน่อย คันผู้ใดสนใจหมูผู้ใดฉีดยายาก สนใจเข็มฉีดยาไอ้สายต่อเข็มฉีดยาเรามีขายให้ครับ ทักเพจทัก ข้อความ YouTube ได้เลยครับผม เดี๋ยวแอดมินสิตอบให้นะฮะ สายก็ค่อนข้างจะยาว ยาว สายประมาณเกือบเมตรหนึ่งครับ ซึ่งฉีดยาง่ายสายบ่ใหญ่ครับสายบ่ใหญ่ แล้วสิมีไอ้ ไอ้นี่ฮะ เข็มเบอร์สิบแปดครับจะติดกับอันนี้เลย ติดกับปลายสายแล้วก็จะหัว หัวจะเสียบสลิงได้ทุกขนาดทุกยี่ห้อครับสลิง จะเป็นสลิงพลาสติกธรรมดาก็เสียบได้ครับใส่ได้ ครับผม ก็คลิปนี้ก็สิมีแค่นี้ครับ คันมักหรือว่าจั่งใดก็กดไลค์กดติดตาม ให้แหน่เด้อครับผมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้แหน่เด้อครับสิได้อัปคลิปใหม่ๆให้เบิ่งซุมื้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ